Audio Book สุขกับเสียง
นิทานอีสปคำกลอนเรื่องกระดองลายกับกระต่ายหูเรียว แต่งโดยตุ๊บปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปปั้นภาพโดยพี่นัทณัฐพลชัยวัฒน์ต่อเต่าหลังตุงตุงเดินย้ายพุงอุ้ยอ้ายกระดองลายลายหัวผลุบผลุบโผล่โผล่สวัสดีหมูหมาแมวมดลากาไก่ ช้างม้าวัวควายกระรอกลิงจิงโจ้ฉับพลันได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยวะวะเหวยเหวยเจ้าต่อเต่าหลังโต กว่าจะก้าวเท้าซ้ายกว่าจะย้ายเท้าขวาชักชักช้าช้าจริงนะเต่าพุงโต กระต่ายสีขาวขาวหูยาวยาวเรียวเรียวว่องไวปราดเปรียวท่าทางกลางวางโก้ กระต่ายท้าต่อเต่าเราวิ่งแข่งกันไหม พรุ่งนี้ก็ได้อย่าร่ำไรโยกโย พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงป่องป่อง ตะลิงติ้งต่องกรรมการสิงโต เอานับ1 2 3เต่างุ่มง่ามแตะเตาะกระต่ายหัวเราะชนะใส ไม่ได้โม้ เต่าก้มหน้าก้มตาต้วมเตี้ยมมาเรื่อยเรื่อย ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยโอหลาลีโอหลาโล ลมพัดเย็นเย็นกระต่ายนั่งยองยองไม่เป็นไรน้องน้องเชื่อเถอะต้องเสร็จโก ตกใจตื่นตายตายกระต่ายโดดเหยงเหยง วิ่งปลอปรือเร่งหางกระดกกระดนโด กระต่ายวิ่งมาถึงตะลึงตึงตึงหน้าจ๋อยเต่ายืดอกยืนคอยที่เส้นชัยชัยโย
Audio Book สุขกับเสียง